ครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะถ่ายรูปคนส่งผ่านมือถือนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่า model release หรือว่าหนังสือเผยแพร่ภาพนายแบบนางแบบเนี่ยสามารถที่จะอัพลงในมือถือได้หรือไม่นะครับ วันนี้ผมก็มีคำตอบจากคุณบรรพตนะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ ที่ท่านบอกว่าสามารถจะ อัพลงได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องอัปโหลดจากในคอมก่อน 1 ครั้ง แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ ผมลองดูนะ ผมลองเอารูปมือถือผมใส่อย่างนี้นะ เนี่ย แล้วมันจะมีข้างล่างสุดเห็นไหมครับ เขียนว่าเพิ่มหนังสือให้สิทธิ์เผยแพร่ภาพ ตรงนี้มันสามารถใส่ได้นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ แล้วมันจะมีหนังสือต่างๆ ที่ผมเคยแนบเนี่ยหนังแบบฟอร์มต่างๆนะ แบบฟอร์มนางแบบต่างๆเนี่ย เราสามารถติ๊กอะไรได้ แต่ถ้าหลังจากเราเพิ่มครั้งแรกใช่ไหมผมลองดูนะ อันนี้ผมลองดูเองก็ไปกดที่เครื่องหมายบวกนะฮะ นี่ข้างบนเนี่ย นี่ครับผมอัปโหลดไฟล์หนังสือให้สิทธิ์เผยแพร่ภาพกดตรงนี้ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็คือ อันนี้เราอาจจะต้องหาวิธีนะครับ ใครที่มี skill ว่า มีโปรแกรมตัวไหนบ้างนะที่สามารถโหลดเอกสารก็อาจจะเป็น Word อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ JPEG อ่านไฟล์ PDF เนาะเพราะว่ามันเป็น PDF ไหมไม่แน่ใจนะ อะไรพวกนี้แล้วก็แปลงไฟล์ JPEG นะ ถ้ามี skill ตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะทำได้นะ แต่ตรงนี้ใครที่มีคำแนะนำอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าสามารถที่จะ เรียกว่าไงอะแบบไอ้ model release อ่านไฟล์ model release ในมือถือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้แท็กนะครับ กรอกพิมพ์เข้าไปได้ ก็ลองแนะนำมาดูนะครับ เบื้องต้นนี้ก็คือโอเคครับ อัปโหลดได้นะครับ อันนี้มาไขข้อข้องใจให้นะครับ ขอบคุณคุณบรรพตด้วยนะครับ